เด็กก็กลับมาพบกับการเรียนการสอนออนไลน์กับเราอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสที่ แปดนะครับ
แปด
กรกฎาคม ซึ่งวันนี้เป็นวันที่สี่ของสัปดาห์แล้ว ในสัปดาห์ที่สี่นะครับ เด็กๆก็ตั้งใจเรียนกันดีมากเลยนะครับ วันนี้เรามาเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่บทเรียนก่อนนะครับ ตอบคำครูนะครับ ชั้นละสี่ชั้นละสี่นะครับ อ้าวพร้อมกัน ใครจะเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครจะเป็นคนรวย
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครจะเป็นคนสวย
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครจะเป็นคนจน
ไม่รู้สิไม่รู้สิ
อ่า เราไม่บูลลี่เพื่อนกันนะครับ ใครจะเป็นคนจนคนรวย ใครจะเป็นเศรษฐีทำได้ด้วยตัวของเราเองนะครับ ทุกอย่างเกิดมาจากน้ำมือน้ำพักน้ำแรงของเราเองนะครับ นักเรียนตั้งใจเรียน นักเรียนจะได้มีอาชีพที่สดใสในข้างหน้า มีเงินมีทองเลี้ยงดูพ่อแม่ต่อไปนะครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการบวกเศษส่วนนะครับ เราจะแยกเป็นสองกรณี กรณีที่หนึ่งคือ ถ้าตัวส่วนเท่ากัน อันนี้ง่ายมากเลย ถ้าตัวส่วนเท่ากัน เด็กๆให้ เอาตัวเศษบวกกันได้เลยยกตัวอย่างเช่นข้อนี้ เศษห้าส่วนแปดบวกกับเศษหนึ่งส่วนแปดตัวข้างล่างเท่ากันคือเลขแปดเห็นไหมครับ ให้เอาตัวข้างบนบวกกันได้เลยคือเอาตัวเศษบวกกันเลยก็คือเอาเลยลูก เอาหกบวกเอาขอโทษ เอาห้าบวกกับหนึ่งส่วนเหมือนเดิมคือเลขอะไรครับ เลขแปดเพราะนั้นก็จะได้ ห้าบวกหนึ่งเป็น
หกค่ะ
หกเก่งมากได้เศษหกส่วนแปดแต่เด็กๆดูซิตอบได้ไหมคะ อันนี้เศษหกส่วนแปดใช่เศษส่วนอย่างต่ำไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ มันไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำเวลาเราจะตอบเศษส่วนหนึ่งนักเรียนต้องตอบว่ามันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง มีสุคูณแม่ไหนหารลงทั้งตัวบนและตัวล่างไหมคะเด็กๆ มีสุคูณแม่สองสองคูณได้หกลูก
สอง สองสาม
สองคูณสามเป็นหก สองคูณได้แปด
สองสี่
สองคูณสี่เป็นแปด เพราะฉะนั้นตอบเศษสามส่วนสี่
สามส่วนสี่
แสดงข้อที่เราจะตอบว่าคำตอบของมันก็คือ เศษสามส่วนสี่อันนี้ง่ายนะคะอ่าในกรณีที่สอง ถ้าตัวส่วนไม่เท่ากัน อันนี้ยากขึ้นมานิดนึงแต่ครูว่าไม่เกินความสามารถของเด็กๆค่ะ เด็กๆสามารถทำได้ก็คือหนูต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน เราเรียนเรื่องการทำจำนวนที่เท่ากันแล้วใช่ไหมคะ หาตัวเลขมาคูณทั้งเศษแล้วก็ส่วนอ่ะยกตัวอย่างที่เคยเศษสามส่วนสิบบวกเศษหนึ่งส่วนห้าดูซิตัวส่วนคือเลขอะไรลูกสิบกับอะไรลูกห้ามันไม่เท่ากัน
ห้า
จะต้องทำห้าให้เป็นสิบ ทำส่วนตัวน้อยให้เป็นส่วนตัวมากส่วนตัวมากเอาไว้เหมือนเดิมแล้วเราก็วิธีทำวิธีทำเหมือนเดิมนะคะเขียนโจทย์ก่อนเศษสามส่วนสิบบวกกับเศษหนึ่งส่วนห้าเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วส่วนตัวน้อยคือเลขห้าเราต้องทำห้าให้เป็นสิบ ห้าคูณอะไรได้สิบลูก
สองค่ะ
อ๋อคูณสองข้างล่างก็ต้องคูณสองข้างบนอันนี้เราจะแปลงร่างตัวล่างเราจะแปลงร่างตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้แปลงร่างเขียนเหมือนเดิมได้เศษสามส่วนสิบเหมือนเดิมบวกกับแปลงร่างและเวลาคูณเอาบนคูณบนเอาล่างคูณล่างหนึ่งคูณสองได้สอง ห้าคูณสองเป็นสิบตอนนี้ข้างล่างเท่ากันหรือยังคะ
เท่ากันแล้วค่ะ
อ๋อเศษส่วนจะบวกจะลบกันได้ก็ต่อเมื่อต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันเพราะนั้นสามส่วนสิบบวกสองส่วนสิบได้เลยลูกเอาเศษบวกกันสามบวกสองส่วนข้างล่างคือเหมือนเดิมส่วนไม่ต้องมาบวกกันนะคะเด็กๆสามบวกสองเป็น
ห้า
ห้าส่วน
สิบ
สิบก่อนจะตอบย้อนกลับไปดูก่อนว่ามีสุคูณแม่ไหนหารลงทั้งคู่ไหมสุคูณแม่ไหนคะเด็กหญิงเกต
ไม่ห้าค่ะ
แม่ห้าห้าอะไรได้ห้าลูกห้าคูณหนึ่งเป็นห้าห้าคูณได้สิบห้าคูณสองเป็นสิบเพราะนั้นข้อที่ตอบข้อนี้คือเศษหนึ่งส่วน
ห้าหนึ่งห้า สอง
สองเราก็จะตอบอบตข้อที่ตอบเศษหนึ่งส่วนสองเอาละในกรณีที่สามส่วนไม่เท่ากันเหมือนเดิมเลยเศษแปดส่วนเก้าบวกเศษสองส่วนหกส่วนตัวน้อยคือเลขหกส่วนตัวมากคือเลขเก้าเราทำหกให้เป็นเก้าได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
หกอะไรได้เก้ามีไหมคะหกหนึ่งหกหกสองสิบสองไม่มีเลยค่ะทำไงคะครูก็บอกว่าอะไรลูกให้สลับส่วนกันคูณเลยส่วนฝั่งซ้ายมาคูณเข้าฝั่งขวาส่วนฝั่งขวามาคูณเข้าฝั่งซ้ายก็คืออะไรลูกวิธีทำตัวนี้คือเศษแปดส่วนเก้าใช่ไหมคะลูกขาเอาส่วนของอีกฝั่งมาคูณก็คือคูณด้วยเลขอะไรลูก
หกค่ะ
หกอ่ากำลังจะแปลงร่างแล้วบวกกับตัวนี้เดิมคือเศษสองส่วนอะไรลูก
ส่วนหก
หกเอาส่วนของฝั่งตรงกันข้ามคือเลขอะไรคะ
เก้าค่ะ
เก้าเข้ามาคูณเอาละแปลงร่างแล้วอ้าวท่องสุคูณแปดหก
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดเก้าหก
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่บวกกับตัวนี้สองเก้า
สิบแปด
สิบแปดหกเก้าห้าสิบสี่ส่วนเท่ากันหรือยังคะข้างล่างเท่ากันไหมคะ
เท่ากันแล้ว
เท่ากันแล้วเอาตัวบนบวกกันสี่สิบแปดบวกกับสิบแปดข้างล่างได้เหมือนเดิมห้าสิบสี่เท่ากับสี่สิบแปดบวกสิบแปดได้
หกสิบแปด หกสิบแปด
หกสิบ หกสิบเท่าไหร่คะ
แปด หกสิบ หกสิบหก
หกสิบหกส่วนห้าสิบสี่เด็กๆตอบได้ไหมคะหกสิบหกส่วนห้าสิบสี่ ตอบไม่ได้ทำไมลูกทำไมตอบไม่ได้
ต้องทำเป็นเศษส่วนอย่างต่าง
มันเป็นเศษเกินหนูต้องทำเป็นจำนวนคละจำได้ไหมคะเราเรียนเรื่องเศษเกินแล้วเราต้องแปลงเป็นจำนวนคละเอาอะไรตั้งลูก หกสิบหกอยู่ใน ห้าสิบสี่อยู่นอกคุณแม่ห้าสิบสี่ห้าสิบสี่หนึ่งได้ห้าสิบสี่ ลบกันเหลือสิบเท่าไหร่ลูก สิบสองตอบข้อนี้คือจำนวนอะไรลูก
จำนวนหนึ่ง
จำนวนหนึ่งเศษ
สิบสอง
สิบสองส่วน
ห้าสิบสี่
อ๋อ เท่านั้นเองเด็กๆคงเข้าใจนะครับถ้าไม่เข้าใจ ให้ทักมาถามคุณครูวันนี้ไม่มีการบ้านแต่เด็กๆต้องไปตอบคำถามในแบบทดสอบท้ายบทเรียนนะครับจำนวนสิบข้อตั้งใจทำนะครับใครได้เต็มสิบครูมีรางวัลให้สำหรับนักเรียนที่ได้รางวัลก็มารับรางวัลได้ที่ครูในวันที่รับคู่มือคู่เอกสารนะครับสำหรับรหัสประจำแบบทดสอบวันนี้คือ หนึ่งศูนย์รหัสประจำแบบทดสอบของวันนี้คือหนึ่งศูนย์นะครับเด็กๆจำไว้นะครับคนที่ได้รางวัลวันที่คุณครูนัดรับนมรับแบบทดสอบรับ คู่มือรับอุปกรณ์การเรียนนะครับก็มาเอารางวัลได้ที่ครูเจ๋งเตรียมไว้หมดแล้วนะครับรางวัลครูเตรียมไว้หมดแล้วเด็กๆที่ได้รางวัลมารับได้นะครับครูพร้อมแจกนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย